หมายกำหนดการขอเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและวางพวงมาลา ถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต และพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร โปรดแต่งกายสุภาพโทนสีเหลืองและปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัย และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ